獨自在山坡，高處未算高。命運在冷笑，暗示前無路。浮雲由身邊發出警告，我高視闊步。須知此山頭猛虎滿布，膽小非英雄。
สวัสดีครับ
冷冷對
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ตี๋ตี๋ Birthday Party 2022 Yeah มาแล้ว
拋開愛慕。
อายุ 28 ไม่ได้ช่วยอะไรเลย จริง อายุมันก็เป็นเพียงแค่ตัวเลข ก็วันนี้นะครับผม วันนี้เราจะมาร่วมสนุกกันนะครับผม โดยที่เราจะมีกิจกรรมโดยที่เราจะมีกิจกรรมด้วยกัน 3 กิจกรรมนะครับผม ก็อยากจะให้ทุกคนมาร่วมกันนะครับ มาร่วมสนุกกัน โดยกิจกรรมแรกเนี่ยจะชื่อว่ากิจกรรมปิ้งหมูให้กับที่รักครับ ไม่ต้องตกกระจายไปที่ทุกคนได้ซองไปนั้นก็จะมีเป็ดใช่ไหม มีกระดาษบิงโก มีปากกา และอันสุดท้ายนะครับ มีสติกเกอร์ มันจะเป็นการร่วมกิจกรรมกันในทั้ง 3 กิจกรรมนี้นะครับ กิจกรรมแรกเนี่ยบอกแล้วว่าเป็นกิจกรรมปิ้งหมูให้กับคนที่เรารัก คนที่ตี๋รัก ก็จะมี lucky fan นะครับ เพียง 10 คนเท่านั้น
ว้าว
ที่จะได้มาเป็นเหยื่อให้ตี๋ป้อน
กระทบไหล่กระทบไหล่
กระทบไหล่
ป้อน
อย่า
ปากกระทบหมู
ฮะ
ปากกระทบหมู
ปลูก <laughs> อย่าหวนอย่าหวนโอเค
ไม่ต้องหวน ไม่ต้องหวน
โอเค
มันถูกต้องแล้ว
โอเค อะไรนะ
มันถูกต้องแล้วปากกระทบหมู
มันถูกต้อง โอเค ได้เลย เอา แล้วก็กิจกรรมที่2นะครับ ก็จะเป็นบิงโก ซึ่งเราเนี่ยจะมีของรางวัลให้กับผู้โชคดีและผู้ชนะด้วยนะครับนี่
ว้า ว
แล้วก็กิจกรรมสุดท้ายคือการประกวดนั่นเองที่เราแจ้งไปเมื่อต้นงานนะครับผม
ตั้งแต่ต้นงานเลยนะคะ
ใช่ ก็เรามาเริ่มกิจกรรมแรกดีกว่าครับ ทุกคนครับหยิบเป็ดตัวนั้นขึ้นมาครับผม
เป็ดตัวน้อยๆ